สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับช่อง Basic IT Support นะครับก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ขอเสนอ
การทำโรมมิ่งนะครับระหว่าง LAN กับ WiFi นะครับให้มาใช้อินเทอร์เน็ตร่วมกันนะครับ ก็คือการมัดรวม WiFi กับ LAN เข้าด้วยกันนั่นเองนะครับผมแล้วมันทำยังไงไปดูกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำการไปที่ Network Connection นะครับโดยการ Open Network ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ไปตรง Change Adapter Option ตรงนี้นะครับผมเราก็จะเห็นพอร์ต LAN แล้วก็ WiFi นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ Disable นะครับตัวพอร์ต LAN นะครับ แล้วก็ไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ จะทำการ test speed นะครับให้เพื่อนพิมพ์ speed test เหมือนผมเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่เว็บนะครับเราจะมาดู speed test ก่อนนะครับว่า Wi-Fi เราวิ่งเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ เมื่อเข้ามาถึงหน้าเว็บผมก็จะทำการกดที่ Go เลยนะครับผมเพื่อ test นะครับว่า Wi-Fi เราวิ่งเท่าไหร่นะครับผม Wi-Fi ดาวน์โหลดอยู่ที่ 24 เมกนะครับเพื่อนๆ ส่วนอัปโหลด อยู่ที่ 26 นะครับผมเมื่อเรารู้ Wi-Fi แล้วนะครับว่ามันวิ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะทำการไปที่พอร์ตของเรานะครับทำการเปิดพอร์ต LAN นะครับผมแล้วก็ปิดตัว Wi-Fi ทิ้งนะครับ ต่อไปผมก็จะ test speed นะครับตัวพอร์ต LAN ของเรานะครับผมว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผม ว่ามันจะต่างกับตัว Wi-Fi ไหมนะครับมันต่างแน่นอนแหละครับเพื่อนๆ Wi-Fi กับ LAN นะครับผม ทีนี้ผมก็จะทำการ refresh หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ลองกด test อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆมาดูกันว่า LAN เราจะวิ่งเท่าไหร่นะครับผม แล้วเราก็จะเอาไปเฉลี่ยกันนะครับ ระหว่าง Wi-Fi กับ LAN นะครับว่ารวมกันแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับผม ดาวน์โหลดจะเป็น 72 นะครับ อัปโหลดจะเป็น 94 นะครับทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆทำการ new tab ขึ้นมานะครับผมที่เบราว์เซอร์นะครับ ผมจะไปที่เว็บ Node.js นะครับให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า node.js นะครับผม.org นะครับ \en นะครับ แล้วก็ enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมายังเว็บที่ดาวน์โหลด Node.js ของเรานะครับ ผมจะดาวน์โหลดเป็นตัว LTS นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกดาวน์โหลดที่ LTS เลยนะครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการ Open ไฟล์ขึ้นมานะครับเพื่อนๆ ผมก็จะทำการติดตั้งเลยนะครับ ผมก็จะทำการ run เลยนะครับผม ตรงนี้ทำตามผมได้เลยนะครับ ผมก็จะทำการกด next นะครับ ติ๊ก I accept นะครับผม แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ถ้าไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทำการ install นะครับพอโหลดเสร็จก็ให้เพื่อนๆทำการกด finish ได้เลย เมื่อกด finish แล้วเมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เพื่อนๆทำการ enable port LAN แล้วก็ WiFi ทั้ง 2 พอร์ตขึ้นมานะครับผม เปิดทั้ง 2 พอร์ตคู่กันเลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะทำการ connect WiFi ก่อนเนาะตรงนี้นะครับผม เมื่อผม connect WiFi แล้วก็พอร์ต LAN เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต้องทำยังไงไปดูกันเลย ให้เพื่อนๆทำการเปิดตัว CMD นะครับ หรือ Command Line ของเราขึ้นมานะครับ โดยการ run administrator นะครับผม ทีนี้นะครับผมก็จะทำการใส่โค้ดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวโค้ดผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ โค้ดบรรทัดแรกนะครับเราจะทำการเปิด proxy นะครับผม เดี๋ยวนะครับผมก็จะทำการก๊อปโค้ดบรรทัดแรกนะครับ มาวางนะครับผม ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับเพื่อนๆกดวางตามผมได้เลยนะครับผม เมื่อ enter เข้าไปใน cmd นะครับ รอจนเสร็จนะครับตรงนี้นะครับผมเมื่อเสร็จบรรทัดแรกนะครับ เราก็ทำการรันบรรทัดที่ 2 ต่อเลย แบบนี้เลยนะครับ ก็มาวางแบบนี้เลยก็จะขึ้นเป็นเวอร์ชันนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันทีนี้ก็ก๊อปบรรทัดที่ 3 มาเลยนะครับผม ก็จะทำการ start นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เนี่ยนะผมก๊อปอีกทีกันนะครับก๊อปไม่ติดนะครับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ enter อีกหนึ่งครั้งนะครับผมถ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะขึ้น 2 IP นะครับ เพราะว่า LAN กับ Wi-Fi คนละ IP นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มันจะวิ่งผ่านตัว localhost 1080 นะครับผม ตรงนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆได้แบบผมแล้วนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนรันบน CMD นะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆไปที่ปุ่ม Search นะครับ ตรงนี้นะครับผมเราจะทำการ search หาตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ Option นะครับ ตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ ให้เพื่อนๆไปที่หัวข้อ connection นะครับผมแล้วก็ไปตรง LAN setting นะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปตรงadvanced นะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะครับผม เมื่อเพื่อนๆเข้ามาหน้า proxy setting ตรงนี้นะครับหัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อ sock นะครับผม ให้เพื่อนทำการนำตัว localhost นะครับผม 1080 มาใส่นะครับผมก็จะพิมพ์นะครับ localhost นะครับ ตรงนี้นะครับผม 1080 เราได้มาจากไหนนะครับเพื่อนๆ จากหน้า CMD เราเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ตรง 1080 นะครับ ข้างหลัง localhost นะครับ ผมก็ทำการโอเคได้เลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอร์ตเราก็จะโดนล็อกไปนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะครับทีนี้ก็เสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ผมก็จะทำการ test speed นะครับเพื่อนๆ ไปที่เว็บไซต์นะครับ speed test เหมือนเดิมเลย ว่าตัว LAN แล้วก็ Wi-Fi เราเนี่ยได้ทำการโรมมิ่งกันหรือยังนะครับ มันจะแรงขึ้นจริง ๆ หรือไม่นะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมก็จะทำการกด test เลยนะครับเพื่อนๆ รอสักครู่นะครับเมื่อเพื่อนๆตั้งตัว proxy แล้วนะครับ อย่าลืมไปเปลี่ยนคืนนะครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆกลับไปใช้ LAN แค่ตัวเดียวหรือ Wi-Fi แค่ตัวเดียวเนี่ย มันอาจจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้นะครับ ขอย้ำเตือนกันไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ใช้แล้วเราก็ปรับทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิมนะโอเค เราก็จะได้ดาวน์โหลด 93.80 อัปโหลด 120 นะครับผมก็จะเทียบให้ดูนะครับ ตอนนั้น Wi-Fi ของเราเป็นดาวน์โหลด 24 อัปโหลดเป็น 26 ส่วน LAN นะครับผมจะเป็น 72.90 อัปโหลดจะเป็น 94 ถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยพวกเพื่อนๆลองบวกดูนะครับ มันก็จะได้ประมาณอัปโหลดก็จะเป็น 120 120เนี่ยตรงเลยอัปโหลด แต่ดาวน์โหลดจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับผม แค่นิดเดียวเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับการโรมมิ่งนะครับ การรวม LAN แล้วก็ Wi-Fi เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อเพิ่มความแรงนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะ สวัสดีครับ